สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วิเศษ <laughs> สวัสดีวิเศษก็สวัสดีตามวิเศษมาแล้วครับ วันนี้วิเศษจะ เอ่อ พาทุกท่านไปดู เอ่อ การจัดงานวันพรุ่งนี้นะคะ งานทำบุญทอดกฐินพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววิเศษจะพาเข้าไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามวิเศษมาดูนะคะว่าเตรียมจัดงานและเป็นยังไงบ้าง งานไปถึงไหนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทอดกฐินแล้วนะคะ ก็ยังทันนะคะ ทอดกฐินวันที่ห้านะคะ ที่สี่ที่ห้า เอ่อ วันที่สี่ก็ยังทันนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ เรียนเชิญร่วมทำบุญ เอ่อ ต่อยอดกันนะคะ ตอนนี้ยอดกฐินของเราเนี่ยได้ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ มีใครจะต่อยอดให้ถึง สามแสน บ้างคะ มีไหมเอ่ย มีไหม ต่อยอดให้ถึง สามแสน นะคะ มีไหมคะ ก็ <laughs> ถ้ามีก็เรียนเชิญได้นะคะ ต่อยอดกฐินกันเลยนะคะ จะได้บุญร่วมกันนะคะ ไว้สร้าง อ่า กุฏิพระวัดป่านะคะ และบูรณะวัดป่านะคะ อนุโมทนาสาธุนะคะ ตามพิเศษมาดูเลยครับ ทาสีพระเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่เกียงต้องอนุโมทนาสาธุกับ เอ่อ ท่านที่เป็นเจ้าภาพสีนะคะ สีนี้สีอย่างดีเลยนะคะ ค่าสีนี่หมดหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ เกือบ สองหมื่น เลยนะคะ อนุโมทนาสาธุกับท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุกับ เอ่อ บ้านคุณหมอและภรรยาท่านนะคะ ที่สนับสนุนเครื่องพ่นสีนะคะ อย่างดีเลยนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับบ้านคุณหมอและภรรยาท่านมากๆเลยนะคะ สาธุค่ะ แล้วก็โต๊ะหมู่บูชานี่ก็ของใหม่เลยนะคะ ที่ทุกๆท่านได้ร่วมทำบุญกับแม่เกียงมานะคะ ให้ซื้อโต๊ะหมู่บูชานะคะ ก็ได้เอามาขึ้นตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ ค้องนี่ก็ทาสีใหม่หมดเลยนะคะ ทุกสิ่งอย่างตรงนี้ทำสีใหม่หมดเลยนะคะ แต่แรกๆเนี่ยก็จะเป็นสนิมหมดเลยนะคะ พวกค้องพวกขาตั้งอะไรก็ผุพังหมดเลยนะคะ ตอนนี้ได้ทำสีใหม่แล้วนะคะ ฝีมือพ่อน้องอุ้มบุญเท่านั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไว้ตีค้องใหม่ในวันงานกฐินพรุ่งนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะคะ เบรกเกอร์ไฟนี่ก็ใส่ใหม่นะคะ อันเก่านี่เป็นคัตเอาท์แบบไม่ดีนะคะ เดี๋ยวไฟก็ตัดไฟก็ตัดนะคะ ก็มันของเก่านะคะ ก็นี่ก็คุณหมอและภรรยาท่านนะคะ ได้ เอ่อ ให้ซื้อเบรกเกอร์ใหม่ทั้งสามอันเลยนะคะ อันนี้ที่บนศาลาแล้วก็อีกสองอันที่ศาลาเล็กนะคะ อนุโมทนาด้วยนะคะ แล้วก็หลอดไฟแล้วก็สายไฟทำไฟใหม่หมดทั้งหมดเนี่ยจาก เอ่อ คุณวาสนานะคะ ท่านได้ เอ่อ ให้ทำไฟทั้งหมดเลยนะคะ ใส่ท่อด้วยนะคะ ใส่ท่อไฟด้วย แล้วก็หลอดไฟเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ ทั้ง ศาลาทางโน้นและศาลาทางนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีพี่สุพรรณีเอาสายไฟ มาให้ด้วยนะคะ เพิ่มมาให้ด้วยนะคะ อนุโมทนากับสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ เด็กๆก็ เลิกเรียนมากันนะคะ ก็ศาลาก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะ มีสายสิญจน์ด้วยนะคะ สายสิญจน์ที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ถ้ามีงานกฐินเนี่ยจะต้องมีสายสิญจน์นะคะ ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะ งานนี้ตอนแรกว่าจะเป็นงานเล็กๆนะคะ ก็ไม่เล็กแล้วนะคะ ผู้คนมาร่วมทำบุญกับแม่เกียงมากมายเลย เอฟ ซี หลายๆท่าน ร่วมทำบุญกับแม่เกียงมากมายเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ อันนี้ชาวบ้านญาติพี่น้องนะคะ มาช่วยกันนะคะ ช่วยกันทำติดธงนะคะ ติดธงแล้วก็ตั้งเต็นท์นะคะ ทำเต็นท์นะคะ ช่วยๆกันนะคะ ญาติพี่น้องแม่เกียงน่ารักมากๆเลย มาช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะ เนี่ยค่ะ ดีมากๆเลย สาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาช่วยกันนะคะ พี่เคนกับพ่อน้องอุ้มบุญเนี่ยกำลังจะทำปราสาทนะคะ ไว้ใส่กฐินแห่นะคะ ก็จะมีคนหามปราสาทนี้นะคะ สี่ด้านนะคะ ก็จะหามปราสาทนี้นะคะ ก็ แล้วก็หลวงปู่นะคะกำลังจะทำอะไรนะเขาเรียกอะไรไม่รู้ขยองขยองประมาณนี้นะคะแม่เกียงก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะกำลังทำขยองกันนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะเสร็จหมดแล้วนะคะ อันนี้แม่เกียงถ่ายคลิปไว้นะคะ แต่ตอนนี้เสร็จหมดแล้วก็ปราสาทก็เสร็จหมดแล้วนะคะ แต่แม่เกียงลืมถ่ายปราสาทมาให้ดูตอนเสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่เกียงจะถ่ายให้ดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ก็จะแห่แล้วนะคะ แห่กฐิน เข้าวัดนะคะ เอากฐินไปไว้ตั้งไว้ที่วัดนะคะ แล้วก็พอวันที่ห้าเนี่ยถึงจะมอบกฐินนะคะ วันที่สี่ เขาเรียกบ้านเราเรียกโฮมเนาะ โฮมก็คือมารวมบุญกันร่วมบุญกันนะคะ วันที่สี่พรุ่งนี้นะคะ แต่ต้องแห่แห่มาจาก ทางบ้านก่อน แล้วก็มาที่วัดนะคะ และแม่เกียงก็สั่งน้ำมาไว้นะคะ สั่งน้ำเพื่อจะไว้รับแขกนะคะ มีทั้งน้ำขวด น้ำเปล่า มีทุกอย่างเลยนะคะ น้ำพวกน้ำสีน้ำอะไรแม่เกียงซื้อไว้หมดแล้วนะคะ แต่อันนี้เป็นของน้ำเปล่านะคะ น้ำทุกอย่างทำเป็นโรงทานนะคะ ซื้อไว้พร้อมหมดแล้วนะคะ ทางเข้าวัดก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะแม่เกียงก็ให้คนมาเกตทางไถทางทำทางใหม่หมดเลยนะก็คือแบบว่าตัดต้นไม้ออกด้านข้างหมดเลยนะคะต้นไม้ตอนแรกมันรกปกคลุมปกคลุมถนนหมดเลยนะคะ ทีนี้แม่เกียงก็ให้ เขามาทำหมดเลยนะคะ แล้วก็ติดธงเรียบร้อยแล้วนะคะ และวันนี้ก็เริ่มจับจีบนะคะ จับจีบ โต๊ะที่จะวางองค์กฐินนะคะ สวยงามมากๆเลย ช่วยๆกันทำนะคะญาติพี่น้องช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ อันนี้กางเต็นท์เพิ่มนะคะ มาช่วยกันเด็กๆก็ช่วยกันหมดเลยนะคะ น้องปิดน้องแป้งช่วยกันหมดเลยนะคะ ญาติพี่น้องมาช่วยกัน แม่เกียงนี่ทำอะไรไม่เป็นก็ได้แค่ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ ดู ว่าขาดเหลืออะไรนะคะ นี่ค่ะ ช่วยกันจับ สวยมากสวยมากๆเลยนะคะ เก่งกันมากๆเลยที่จับจีบแบบนี้นะคะ เก่งมากๆเลยสวยงาม อนุโมทนาสาธุนะคะ กางเต็นท์เพิ่มนะคะ เพราะว่าน่าจะมีชาวบ้านมาร่วมทำบุญกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ทำค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเต็นท์ล้มนี่ก็คือทับเลยนะคะ ช่วยกันเด็กๆก็ช่วยกันหมดเลยนะคะ นี่พ่อลูกเขา อันนี้พ่อพ่อน้องปิ่นพ่อน้องแป้งนะคะ พ่อน้องปิ่นพ่อน้องแป้งก็คือน้องชายของแม่เกียงนะคะ ต่างแม่นะคะ น้องชายต่างแม่ น้องปิ่นน้องแป้งแล้วก็พ่อเขานะคะ ลูกๆตัวใหญ่กว่าพ่อเขาอีกนะคะ น้องชายต่างแม่นะคะ ลูกๆเข้ามาช่วย คุณตาก็ทำพุ่มอันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะทำเป็นพุ่มห้อยแบบนี้นะคะ สมัยก่อนแม่เกียงก็เคยเห็นนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็ทำแบบโบราณโบราณกันหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย ติดสายรุ้งติดรุ้งด้วยนะคะ เส้นรุ้งรอบไปหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆ สวยสวยมากเลยค่ะ ดูแล้วแบบอิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นก็จะอิ่มอกอิ่มใจตามแม่เกียงนะคะ จับจีบแล้วนะคะ สวยงามมาก เนี่ยค่ะ โต๊ะ ไว้วางองค์กฐินนะคะ พรุ่งนี้จะแห่องค์กฐินมาที่วัดนะคะ ตอนนี้องค์กฐินอยู่ที่บ้านตา พรุ่งนี้จะแห่มาตั้งที่วัดนะคะ แล้วก็ให้คนมาร่วมทำบุญกันที่วัดนะคะ ปกติเนี่ยทางต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะเอาองค์กฐินตั้งไว้ที่บ้านนะคะ แต่นี่แม่เกียงต้องการเอาตั้งไว้ที่วัดนะคะ เพราะว่าวัดเนี่ยไม่เคยมีงานนะคะ แม่เกียงก็เลยอยากให้ที่วัดเนี่ยเป็นงานแล้วก็ให้ดูอบอุ่นนะคะ ตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างก็เริ่มเป็นการเป็นงานแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ติดธงทิว ธงทิวนี่รอบวัดศาลาเลยนะคะ ครั้งแรกที่วัดป่านี้เป็นงานนะคะ ไม่เคยมีงานแบบนี้มาก่อนในหลายสิบปีตั้งแต่ตั้งวัดมานะคะ ไม่ใช่วัดนะคะ นี่เป็นเป็นสำนักสงฆ์นะคะ สำนักสงฆ์แต่ชาวบ้านเขาก็เรียกวัดป่าง่ายๆดีนะคะ ครั้งแรกของวัดป่านี้ที่มีงานนะคะ ตั้งแต่ตั้งเป็นวัดมาไม่เคยมีงานมาก่อนเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่มีงานตรงนี้ แล้วทำให้แบบทุกอย่างดูแบบว่าเหมือนอะไรที่แบบว่ารอคอยตรงนี้มานานประมาณนี้ แม่เกียงชอบพูดแบบนี้แหละนะคะ ก็ทำให้แม่เกียงได้มาทำตรงนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่ได้ เอฟ ซี แม่เกียงทุกทุกท่านนะคะ แม่เกียงก็คงจัดงานนี้เกิดขึ้นไม่ได้แน่นอนนะคะ ทำไม่ได้แน่นอน ก็แม่เกียงก็อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณเจ้าภาพใหญ่นะคะคุณมาลินนะคะ ท่านได้เป็นเจ้าภาพใหญ่ให้กับแม่เกียงนะคะ ท่านได้ร่วมทำบุญมา หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะคะ คุณมาลินเนี่ยท่านอยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ อนุโมทนาสาธุกับคุณมาลินและครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าภาพใหญ่อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณนวลชวีนะคะ ท่านอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ท่านได้ร่วมทำบุญมาครั้งนี้ สองหมื่น บาทนะคะ และครั้งที่แล้วเนี่ยท่านได้ทำห้องหมานะคะ อีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อนุโมทนากับท่านและครอบครัวด้วยนะคะ และเจ้าภาพใหญ่อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณวาสนานะคะ ท่านก็ได้ร่วมทำบุญมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ท่านทำทั้งสายไฟ ทำไฟ แล้วก็ทำบุญกับแม่เกียงมา แล้วก็ทำบุญกับแม่กิ่งมานะคะ รวมแล้วน่าจะ สามหมื่น กว่าบาทเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุกับท่านด้วยนะคะ และมีประธานใหญ่อีกหลายๆท่านเลยนะคะ ประธานใหญ่เนี่ยก็มีคุณทารินีนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ คุณนุชนิวซีแลนด์อีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ คุณพรพันธ์อีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และคุณป้าตุ๊กเนี่ยท่านได้ร่วมทำบุญหลายรอบเลยนะคะ ท่านได้ร่วมทำบุญอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็คุณเต่านานะคะ ได้ซื้อกระเบื้องมาทั้งหมดหมื่นกว่าบาทนะคะ และรอบนี้ก็ทำบุญอีกนะคะ แล้วก็คุณพี่หมูจากอเมริกา คุณเกตนะคะ คุณพ่อน้องมอมแมมนะคะ แล้วก็อีกหลายท่านมากมายเลยนะคะ ที่แม่เกียงเอ่ยนามไม่หมดนะคะ แม่เกียงต้องกราบขออภัยมากๆเลยนะคะ ที่เอ่ยนามทุกท่านไม่หมดนะคะ แม่เกียงขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ยอดก็ สองแสนเจ็ดหมื่นกว่าบาทแล้วนะคะ ก็ รอต่อยอดกันนะคะ จะได้แบบ สามแสนขึ้นไปนะคะ <laughs> อนุโมทนาสาธุนะคะ งานบุญกฐินเนี่ยเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าทุกๆท่านนะคะ ร่วมทำบุญกับแม่เกียงมานะคะ แม่เกียงต้องกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ งานนี้เป็นงานแรกของที่วัดนี้นะคะ บุญใหญ่จริงๆนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ จากวัดที่เคยเงียบเหงา วัดที่ไม่เคยมีใครเข้ามา ตอนนี้เป็นงานมีสีสันเกิดขึ้นแล้วนะคะ มีไฟ มีความคึกคื้นเกิดขึ้น ทำให้วัดเนี่ยดูมีชีวิตชีวาเกิดขึ้นเลยนะคะ นี่กลางคืนนี่เปิดไฟสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะมีการแห่เอากฐินมาตั้งที่นี่ แล้วก็จะมีชาวบ้านเนี่ยมาร่วมทำบุญหลั่งไหลเข้ามาทำบุญกันที่นี่นะคะ ก็แม่เกียงจะทำคลิปทำถ้าไลฟ์สดได้แม่เกียงจะไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าถ้าไลฟ์สดกลัวว่าเน็ตมันจะไม่ดีกลัวจะกระตุกนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ ถ้าไลฟ์สดได้แม่เกียงก็จะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ งานเป็นยังไงบ้างแบบไหนบ้างนะคะ ได้ดูกันหมดเลยนะคะ นี่คือเตรียมงานพร้อมแล้วนะคะ พร้อมหมดแล้วนะคะ ก็เราดูงานพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่เคนก็ช่วยงานตลอดเลยนะคะนี่พี่เคนก็ยืนอยู่นะคะ เคนนี่ช่วยงานตลอดเลยนะคะ เพราะว่า เขาต้องมาช่วยน้าดูแลหลายๆอย่างนะคะ สวยงามมากๆ เป็นสิ่งที่ดีใจสุดๆ ที่แม่เกียงไม่น่าเชื่อว่าแม่เกียงจะได้มาทำแบบนี้นะคะ แม่เกียงต้องขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจริงๆ ขอกราบเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีทุกๆท่านช่วยแม่เกียงมาร่วมทำบุญแบบนี้แม่เกียงคงทำไม่ได้แน่นอนค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน ทุกทุกท่านเลยนะคะ สาธุค่ะ และแม่เกียงก็ขออนุโมทนาสาธุกับผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้มากๆเลยนะคะ ท่านได้ส่งของอ่าไปให้กับทางวัดนะคะ ไว้ใช้ วันงานนะคะ แล้วก็ไว้ใช้ในวัดด้วยนะคะ แล้วก็ท่านได้ซื้อมาให้กับแม่เกียงอีกเยอะแยะมากมาย ส่งของให้กับแม่เกียงเยอะอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แม่เกียงอนุโมทนาสาธุกับท่านด้วยนะคะ แม่เกียงก็ได้นำของพวกนี้ไปถวายวัดแล้วนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ